ให้สี่ใดสี่สีนะฮะ อ่ามาเรียงมาเลยครูไม่ต้องอ่านชื่อเรียงมาเลย เรียงมา อ่ามาเดี๋ยวไปแลกกันทีหลังได้ ลงไปเลย ป้านิดด้วยป้าเหลาป้ายาวอะไรนะมา ทุกคนเลยนะ อ่าใครไม่เอาบอก เดี๋ยวนี้ ข้างในมีอะไรรู้ไหมลูก ข้างในมียาสระผมสามโหล ครูที่นี่หัวเหม็น อ่าไป อ่ะ อ่ะคุณสอนก็ให้ไปสิ พอเปล่า ฮะ ให้ครูฝึกสอนก่อนพอพอทีหลังนะ อ้าว ป้าแพรจะนิดอ่ะอ่านี่นี่ผัวป้านิดใช่ไหม อ่า คุณโยเหรอ เอาคุณโยมาคุณโยคนไหน มาฝึกสอนเร็วลูกมาสิเร็วเร็ว ยายล่ำป้าล่ำ มาสิใครมาสิ ยายล่ำมาก่อนสิมาก่อนสิ นี่ชื่อป้าอะไรเนี่ยคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยชื่อป้าอะไร ป้าไม่ใช่ป้าล่ำธรรมดาเขาชื่อป้าล่ำบึก อ่าแล้วใครยังไม่ได้อ่าอ่าเอาไป อ๋อมันกัดสีม่วงเอาไว้นี่นะ อ้าวคุณนำสินมามอบรางวัลธรรมศึกษาเอาพี่ดวงพรไปไหนแล้วเจ้าของเงิน